ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาได้ของเด็ดมานะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test damage กันนะครับผม ก็เป็นตัวนี้รัดคอลเลกชันนะครับ Wizard นะครับ Symbolic นะใช่ไหม Symbolic Symbolic ใช่ไหม Storm Gust แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลองดูเหมือนเดิม อันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วกันนะ ใส่ให้ มี อันนี้ อย่าเร่ง แค่นี้พอ Storm Gust สิบเปอร์นะครับ กับหินมนุษย์นะ หนึ่งแปดสองหมื่นสอง สองหมื่นสามเก้าร้อยนะครับ ประมาณนี้นะ หมื่นสอง สองหมื่นสองสองหมื่นสองห้าร้อยอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะใส่เข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวให้ดูทีนึง ใส่แล้วนะครับนี่ Storm Gust แรงขึ้นสิบเปอร์ สิบเปอร์ต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะ ดูแล้วกันนี่อู้สองห้าสองสามสองห้าสองสองสองห้าโอ้โห โอเคนะ โอเคนะสองสี่สองห้าอันนี้คือบอกก่อนเห็นไหม ของขออนุญาตไม่โชว์แล้วกันนะครับผมนะ นี่ถ้าเปลี่ยนตอนนี้ก็ทีเด็ดของพวกนี้นั่นแหละ อ่าประมาณนี้อุ้ยสองหกนะครับสองหกให้ดูครับ ก็โอเคก็ได้นะหินแต่ก็สุ่มยากหน่อยนะครับโปร ใช้จ่ายนะสี่หมื่นห้าพันมูลนะครับใครก็ลองไปหาดูนะครับ สองห้าสองหกนะครับถ้าพับเต็มก็อาจจะ แรงกว่านี้นะครับแล้วก็คาถาผมยังแค่บวกเจ็ดแล้วกันนะ เดี๋ยวผมลองพับเต็มให้ดูหนึ่ง สอง สองแปดนะครับโอ้โหเนี่ย แรงนะ ดูนะครับให้จูเราเท่าไหร่ครับ สามหมื่นหกนะครับอันนี้คาถาบวกเจ็ดนะ อ่าย้ำก่อนบวกเจ็ดนะครับออฟตีคนสิบเจ็ดนะครับ ใส่ยาแล้วสองหมื่นแปดนะมาสองหมื่นเจ็ดเอา สองหมื่นแปดนะครับก็เห็นไหม ก็เกือบสามหมื่นนะ ตกแรงก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับเพื่อนตอนนี้นะโอเคไปแล้วครับวันนี้มาโชว์แค่ ตอนนี้นะครับผมที่เราได้มา โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคอนเทนต์หน้าครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์ดีๆเอามาให้ดูนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ